หลายท่านเป็นกังวลว่ากระทรวงสาธารณสุข ถอดยาแผนปัจจุบัน 5 ตัวออก และให้ใช้ยาแผนไทย วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันว่ายาทั้ง 5 ตัวมีอะไรบ้างและใช้แทนกันจริงๆได้ไหม มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเป็นคำถามทางบ้านนะครับเพราะว่ามี FC นะครับส่ง รายละเอียดแล้วก็ข่าวเรื่องนี้มาให้หมอนะทางช่อง Message ของ Facebook หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับนะก็คือเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย จะถอดยาที่เป็นยาแผนปัจจุบัน 5 ตัว แล้วให้ใช้สมุนไพรไทยแทน กระทรวงคิดอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆจะเปลี่ยนยาเอายาแผนปัจจุบันออกนะ แล้วจะมาให้หมอแผนปัจจุบัน จ่ายยาแผนไทยเอ้ยมันขัดกันนะมันขัดกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับอันนี้จากในข่าวของมติชนนะบอกว่าไปสัมภาษณ์นายแพทย์สมฤกษ์บอกว่า ยาแผนปัจจุบัน 5 ตัวที่ตัดออกเนี่ยมันจะเป็น 5 กลุ่มและกลุ่มอาการปวดเมื่อยนะ กลุ่มอาการแก้ไอ กลุ่มอาการท้องอืดกลุ่มอาการท้องผูกและกลุ่มอาการริดสีดวงนะ5ตัว แก้ปวดเมื่อยเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ครีมไพล ท่านรู้จักไหมครีมไพล มาแทนยาแผนปัจจุบันที่เป็นยานวด Analgesic Balm ส่วนยาแก้ไอให้ใช้มะแว้ง แทนเอ็มทัสซิส ท่านเคยกินไหมเอ็มทัสซิส อันที่ 3 ท้องอืดให้ใช้ขมิ้นชัน แทนเอ็มคามิเนที 4ถ้าท้องผูก ให้ใช้มะขามแขก แทนบิสโคดิล อันที่ 5 ริดสีดวง ใช้เพชรสังฆาตแทนยาดัฟลอน ท่านฟังอย่างเงี้ยพอท่านฟังแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าจะ work ใช่ไหม หมอฟังหมอก็รู้สึกเหมือนกันว่าไม่น่าจะ work แต่ก่อนที่เราจะพูดว่ามัน work หรือไม่ work เนี่ย เราต้องไปหาข้อมูลมาก่อนว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆกระทรวงสาธารณสุขเขาถึงได้มีไอเดียแบบนี้ ต้องขอบอกก่อนนะว่า ยาที่ท่านได้ยินมาทั้งหมดเนี่ยเป็นยาแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเอ็มคามิเนทีฟเอ็มทัสซิสนะบิโซคดิลนะหรือดัฟลอนเนี่ย หมอใช้มาหมดแล้วมันเป็นยาตั้งแต่30ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นยานานมากแล้วแล้วก็ใช้ติดมือกันมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในสมัยที่เราอยู่ใน ระบบราชการ เราก็เคยจ่ายยาพวกนี้เหมือนกัน มา คราวนี้เราจะมาพูดกันทีละตัวทีละตัวเลยจับคู่มันทีละตัวทีละตัวเลยว่า มันมีการใช้แทนกันได้ไหมมีผล งานวิจัยอะไรหรือเปล่าทำไมกระทรวงถึงได้อยากจะมาใช้แทนอันที่หนึ่งเลยคือ ครีมไพเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเห็นไหมท่านดูลักษณะมันเหมือนขิงเลยนะมันคือรากเหง้า ของตัวต้นไผ่นะก็บอกว่ามันมีองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยชื่อ ยาวเหยียดแบบนี้เลยนะ โดยรวมแล้วเหง้าของไผ่หรือรากของไผ่เนี่ย มันมีสารประกอบที่ออกฤทธิ์ต้านการอักเสบและบรรเทาปวด โดยเขาบอกว่าฤทธิ์การต้านการอักเสบเนี่ยมีค่าเป็น2เท่าของยามาตรฐานไดโคฟีแนก ของยามาตรฐานไดโคฟีแนกนะ2เท่า และเขามีการทดสอบในกลุ่มการทดสอบก็คือว่า ให้คนเนี่ย ประมาณ100กว่าคนแบ่งเป็น 50-50 กลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้ครีมไผ่อีกกลุ่มหนึ่งใช้ไดโคฟีแนก ปรากฏว่าพอเอามาเทียบกันเขาบอกว่าคนที่ใช้ครีมไผ่เนี่ยอาการปวดบวมเนี่ยหายไวกว่านะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะไปใช้ยานอกทำไมจะไปใช้ไดโคฟีแนกทำไมล่ะก็ใช้ครีมไผ่สิน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่าเขามีผลการทดลองอันนี้เอามาจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย อุบลราชธานีนะคณะเภสัชศาสตร์ ยาตัวต่อไป M-Tussis นะทับซิสแปลว่า ไอนะ M นี่น่าจะมาจาก mixture นะ เรียกง่ายๆคือยาแก้ไอน้ำดำนะยาแก้ไอน้ำดำหลายท่านก็คงพอพูดถึงยาแก้น้ำดำก็จะนึกถึงตายี่ห้อต่างๆนะว่าเป็นอะไร ส่วนประกอบของยาแก้ไอน้ำดำมีอะไรบ้าง มีทิงเจอร์ฝิ่นการบูรนะมีสารสกัดจากชะเอมเทศ และ มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ 9.1% ดังนั้นเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบไม่ควรทานและ หญิงตั้งครรภ์ก็ไม่ควรทานเพราะมันมีแอลกอฮอล์อยู่ทานแล้วอาจจะรู้สึกมึนเมาได้ที่สำคัญรสชาติ แย่มาก <laughs> แต่มันช่วยอาการหยุดไอนะ คือหมอจำได้ตอนหมอเรียนศิริราชเนี่ย อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า เอ็มทัสซิดเนี่ยรสชาติเหมือนฉี่อูฐ สิ่งที่หมอนึกตอนนั้นคือ อาจารย์เอาเวลาที่ไหนไปชิมฉี่อูฐวะ <laughs> แต่เข้าใจว่า รสชาติมันไม่ดีเอ็มทัสซิดเนี่ยยาแก้ไอน้ำดำเนี่ยรสชาติไม่ดีนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่า ส่วนหนึ่งมันก็เป็นสมุนไพรใช่ไหมทิงเจอร์ฝิ่นการบูรนะสารสกัดจากชะเอมเทศแล้วก็มีแอลกอฮอล์มันเป็นยาแก้ไออ่ะ คราวนี้เขาบอกให้ใช้มะแว้งนะ มะแว้งเนี่ยมีสารประกอบตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโซลาโซดีน มีประสิทธิภาพในการขับเสมหะและแก้ไอ เขามีการทดสอบเหมือนกันบอกว่าเอ้ย ยาตัวนี้มันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วมันเป็นยาเม็ด อมแก้ไอได้ ดีกว่าเราจะต้องถือยาเป็นขวดขวดเอ็มทัสซิดเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วแถมยังมีแอลกอฮอล์ด้วย เขาเลยบอกว่าทานมะแว้งที่มีสารโซลาโซดีนเนี่ยจะดีกว่านะนอกจากนี้โซลาโซดีนเนี่ยเขาบอกว่ามันลดเบาหวานได้ด้วยมันลดเบาหวานได้ด้วยนะ ถัดไปยาแก้ท้องผูกบิสซาโคดิล จริงๆอ่ะหรือ โฆษณาก็ดาวคอลแลกนะอ่ะจริงๆบิสซาโคดิลเนี่ยต้องพูดว่ามีการถกเถียงกันมานานคือ หมอเนี่ยไม่ชอบจ่ายบิสซาโคดิลเพราะ เมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยพอคนไข้กินแล้วจะติด ในที่นี้หมายความว่า ถ้าคุณไม่กินบิสซาโคดิลคุณจะไม่ถ่าย ท้องคุณจะผูกแล้วเขามีงานวิจัยบอกว่า เมื่อคุณกินบิสซาโคดิลเนี่ยกินต่อเนื่องกัน28วันโอ้โห ทำอะไรมันจะนานขนาดนั้นนะกินเป็นเดือนๆเลยหรอไม่ควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านกินต่อเนื่องกันเป็นเดือนๆลำไส้ท่านจะชินต่อยา พอชินต่อยาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ท่านไม่ถ่ายเองท่านต้องกินยา บิสซาโคดิลไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้ปี 2023 เขาทำการ retrospective คือศึกษาทั้งโลกเลยบอกว่าเฮ้ยไอ้คนที่กินยาบิสซาโคดิลมากกว่า28วันเนี่ยจริงๆแล้วมันดื้อยาจริงหรือเปล่าแล้วมันติดยาจริงหรือเปล่า ปรากฏว่านะเขาใช้คำพูดว่าปรากฏว่า ไม่มีการเพิ่มขนาดของยาคือกินก็กินโดสเท่าเดิมแต่ถามว่าติดไหม <laughs> คือก็คงต้องกินยาต่อไปเรื่อยๆนะ คราวนี้ เขาบอกว่ากระทรวงบอกว่าให้มาใช้มะขามแขก ท่านฟังดูแบบนี้อาจจะแบบ ไม่เก็ตเลยอ่ะมะขามแขก แต่ถ้าท่าน ได้ยินว่าหมอจ่ายซีโนคอต ท่านจะรู้สึกว่ามันคือยาฝรั่ง ซีโนคอตจริงๆคือมะขามแขกนะตัวยาของมันก็คือ sennoside A และ sennoside B เป็นสารสกัดจากมะขามแขก เพราะนั้น จะบอกได้เลยว่า หมอที่เขาจ่ายเนี่ยสมมติคนไข้ท้องผูกเนี่ยเขาจ่ายซีโนคอตท่านก็คือกินมะขามแขกอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่ามาบอกว่าจ่ายมะขามแขก บางทีท่านฟังแล้วท่านรู้สึกยาไทยมันไม่ work เขาก็เปลี่ยนเป็นชื่อฝรั่งว่าเป็นซีโนคอต กลายเป็นว่า work กว่า มีผลิตภัณฑ์ของไทยหลายอย่าง ที่ท่านคิดว่าเป็นของต่างชาติแต่จริงๆเป็นของคนไทย 100% อะไรรู้ไหมมีกันเกือบทุกบ้านเลย พัดลมฮาตาลิ <laughs> ชื่อญี่ปุ่นใช่ป่ะ แต่เจ้าของเป็นไทย 100% ผลิตชิ้นส่วนทุกอย่างเป็นของไทย ฮาตาริ อีกอันนึงเป็นแอร์ยี่ห้ออะไร ไซโจเดนกิ เป็นของคนไทย 100% ชิ้นส่วนต่างๆ ผลิตในไทย แต่เขามีเรื่องเล่าบอกไซโจเดนกิเนี่ยจดทะเบียนครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วปรากฏว่าหุ้นส่วนเนี่ยที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาเลิกแล้วไปทำอย่างอื่น ของเราก็เลยเอามาทำต่อเมืองไทยไซโจเดนกิก็เลยเป็นชื่อญี่ปุ่น นะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าขายเป็นชื่อไทย พัดลมไทย ท่านจะซื้อหรือเปล่า <laughs> อันนี้นะเป็นข้อคิดนะเพราะนั้นจริงๆแล้ว มันก็คือมะขามแขกซิโนคอตอันเดียวกันนะ อ่ะ อีกอันหนึ่ง M Carminative M Carminative เป็นยาเขาเรียกไง ยาธาตุน้ำแดงยาธาตุน้ำแดงนะ ยาธาตุน้ำแดงองค์ประกอบมีอะไรบ้างองค์ประกอบของยาธาตุน้ำแดงมี พืชประเภทพริกนะสารสกัดขิงกระวานกระบูน เฮ้ยมันคือสมุนไพรนี่หว่าเอามาผสมกันแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อเป็น M Carminative แล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องกันมานะ 30-40 ปีแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อยาธาตุน้ำแดงอ่ะ แล้วยาธาตุน้ำแดงเขาอยากให้เปลี่ยนเป็นอะไร เขาอยากให้เปลี่ยนเป็น ขมิ้นชัน เขาอยากให้เปลี่ยนเป็นขมิ้นชันเพราะเขาบอกว่า สารประกอบในขมิ้นชันเนี่ยนะมีการทดลองนะ แบ่งคนไข้เป็น3กลุ่มนะจาก6โรงพยาบาล116คน3กลุ่มนี้เป็นอย่างไรกลุ่มแรกกินขมิ้นชันกลุ่มที่2กิน M Carminative กลุ่มที่3จ่ายยาหลอกพลาซิโบ ปรากฏว่า ผ่านไป7วัน กลุ่มที่กินยาหลอก รู้สึกว่าโอ้อาการหายเอง 53% เรียกง่ายๆคือว่าท่านท้องอืดอ่ะ ท่านไม่ต้องรักษา ท่านก็หายเอง 50% คราวนี้มากลุ่มขมิ้นชันกับกลุ่มที่กิน M Carminative เขาบอกว่ากลุ่มที่กิน M Carminative อาการท้องอืดท้องเฟ้อหายไป 83% กินขมิ้นชัน 87% ตัวเลขอ่ะมันสูสี เขาก็เลยคิดว่า กินขมิ้นชันเป็นเม็ดมันก็น่าจะพกพาสะดวกกว่าที่ ยาเป็นขวดๆเป็นน้ำๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมเขาถึงได้มีการเปลี่ยนแปลง สุดท้าย ยาแก้ริดสีดวงทวารนะ ยาแก้ริดสีดวงทวารเนี่ยเขาบอกให้ใช้เพชรสังฆาต แทนยาที่ชื่อว่าเดฟลอนหมอเป็นศัลยแพทย์เลยนะตอนสมัยเป็นศัลยแพทย์ก็มองว่า เฮ้ย ริดสีดวงทวารต้องใช้ยาเดฟลอนเพราะมันจะลด อาการบวมของเส้นเลือดดำช่วยให้เลือดที่ไปอุดตันในเส้นเลือดดำตรงบริเวณริดสีดวงเนี่ยช่วยกระจายและถูกดูดซึมกลับในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เดฟลอน มีตัวยาอะไรนี่ที่ขีดสีเขียวไว้คือ ดิออสมินและเฮอร์สเปอริดิน ส่วนประกอบของยาเดฟลอนนะซึ่งเป็นยานอกนะ คราวนี้เรามาดูเพชรสังฆาตหน้าตาเหมือนตะบองเพชรเลยเนาะ เพชรสังฆาตอันนี้เนี่ยหมอเอาภาพมาจากอย.นะ เพชรสังฆาตท่านดูสีเหลือง ยาตัวนี้มีส่วนประกอบ ชนิดเดียวกันเลย ดิออสไมน์และเฮอร์สเปอริดิน แบบเดียวกัน เฮ้ยเพชรสังฆาต กับดัฟลอนมีตัวยาตัวเดียวกัน เขาก็เลยมาใช้ทดแทนกัน ฟังแค่นี้ท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ยหมอเข้าข้างกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าจะบอกว่าอย่างนี้ ยาบางตัวเนี่ยโอเคว่า ใช้แทนกันได้ ใช้สมุนไพรไทยได้หรือยาบางตัวเนี่ยมันเป็นสมุนไพรอยู่แล้ว แต่เอาคำแนะนำนะก็คือว่า ท่านเปลี่ยนเนี่ยอย่างเอ็มทัสซิสเนี่ยที่ไว้แก้ไอเนี่ยแล้วท่านต้องมากินมาแว้งเนี่ย ท่านก็เปลี่ยนมาแว้ง นะเป็นเอ็ม แว้งก็ได้ พอเป็นชื่อฝรั่งเนี่ย ก็กลายเป็นฝรั่ง เข้าใจปะ <laughs> แม้ข้างในเนี่ยจะเป็นไทยนะเหมือน M Carminative เนี่ยรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยหมดเลยแต่ชื่อเป็นฝรั่ง เข้าใจนะนี่คือคำแนะนำที่หนึ่ง คำแนะนำที่สอง ยาไม่ใช่ทุกตัว ที่ผลิตเมืองไทยและจะไปทดแทนยาที่ผลิตจากต่างประเทศได้ ขอบอกเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงนะ บางทีเราทำยาแบบ ยาก๊อปอะได้สูตรมาเนี่ยแต่กระบวนการการผลิตอะมันไม่เหมือนกันหรือเขาบอกสูตรเราไม่หมด บางทีใช้แล้วไม่ได้ผลเอาง่ายๆ ยาแก้ปวดอะนะยาแก้ปวดนะ ที่ยี่ห้อดังๆท่านเชื่อไหม แต่ละยี่ห้อ บางทีกินได้ผลไม่เหมือนกันเอาง่ายๆพาราเซตามอลนะแต่เดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นว่ามีหลายยี่ห้อ กินได้ผลไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแบบเดียวกัน ยาบางตัวใช้ทดแทนได้บางตัวใช้ทดแทนไม่ได้ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ